ผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits เหมือนเดิม ซึ่งห่างหายไปนานมากครับกับคอนเทนต์ 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits เนี่ย ซึ่งวันนี้ผมได้ไมค์ใหม่มา ผมเลยจะลอง test เสียงไมค์ใหม่ น่าจะดีทุกคนไหม ซึ่งตอนนี้เลเวล 516 เพราะนั้นเราจะไปรับ quest ไอไวเปอร์แล้วก็ฟาร์มยาวๆ ย้ายเซิร์ฟฟาร์ม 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 จนกว่าเราจะเลเวล 525 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ฟาร์มเกินๆไปเถอะ มันเป็นบอสนะ อยู่ที่ 500 บอสตัวนี้ก็ บาซูก้า ซึ่งไม่แม่นเลย เดี๋ยวเรามากำจัดบอสนี้กันเลยดีกว่า ซึ่งวิธีกำจัดบอสนี้ก็ง่ายมากเลย หลบไอ กระสุนมันประมาณ 5 วิ มันก็จะปล่อยมาครั้งนึง โดนปล่อย มันจะปล่อยมาครั้งหนึ่งครับ แล้วเราก็ตอดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะตาย แล้วก็ต้องรอสัก 5 วิ พอครบ 5 วิแล้วก็หลบ หัดหลบบ้าง พอหลบก็ มาตีต่อ เดี๋ยวขอเปิดขาไฟแป๊บ โอเค 5 วิแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าบอสตัวนี้จะตายนะครับ แค่นี้แหละ และบอสก็ตายในที่สุด แล้วก็ย้ายเซิร์ฟทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ แล้วเราก็จะฟาร์มมันเร็วยาว แล้วขออัพเลือดแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนเลเวล 525 ทีเดียวเลยนะครับ โอเคครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เลเวล 525 เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ผมว่า มันมีอย่างหนึ่งที่ขาดไปเว้ย ก็คือการให้ทาย 5 วิ 5 4 3 2 1 โอเค หมดเวลา ผมว่านะ คือผมต้องทำการตีบวกดาบสักประเภทแล้ว เพราะว่า รู้สึกว่าดาบนี้มันกากไป เราต้องไปตีบวก ซึ่ง ดูวัตถุดิบก่อน ถ้าผมจะตีบวกดาบทุกดาบที่วัตถุดิบหาได้และพอใช้ได้ แต่ดาบไหนที่มันแบบวัตถุดิบหายากจริงหรือมันหาที่โลกหนึ่งไม่ได้ ผมก็จะไม่ตีบวกแล้วกัน เดี๋ยวให้ทายว่าผมตีบวกดาบอะไร พวกคาตานะอะไรเนี่ยคัตลาสคาตานะมันน่าจะตีบวกง่ายทุกคนเชื่อไหม คาตานะตีง่าย ก็แค่เอาเศษหนังไหมไม่รู้นะ หนึ่งซึ่งในตัวผมก็ ไม่มีอะไรเลย มีหางปลา มีก้อนขี้แมกมา มีปีกนางฟ้า มีหัวเยติ มีหนังแล้วก็เศษเหล็กโง่ๆ มีแค่นั้นจริงทุกคนในตัวผม ส่วนผมว่าหนังกับเศษเหล็กโง่ๆ น่าจะเอาไปทำอะไรได้สักอย่างเชื่อ ตีดาบอะไรไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปที่เกาะกลางดูก่อนครับ เราจะได้รู้ว่า ไอเศษเหล็กโง่ๆไปตีดาบอะไรได้บ้าง เดี๋ยวมาเช็คผลขายประจำวันกันสักหน่อยครับ มาดูกันว่าวันนี้จะดวงเกลือหรือไม่เกลือ ซึ่งถ้าที่ผมเช็คมาถ้าดวงไม่เกลือก็คือ เราจะโชคดีในภายหน้าครับ ดูดิ อ้าว ได้ขาย โอเค ได้ แพงสุดคือได้ เดี๋ยวเราไปตีบวกดาบที่เกาะบาร์กี้กันเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเดี๋ยวผมจะเอาเป็นดาบลองคาตานะดิ คาตานะ อ๋อ คลิป เดี๋ยว ผมจะลองดูว่าดาบไหนตีง่ายสุดนะ เอาคาตานะ คาตานะก่อน ใครมันสู้กันวะ มาดูกันว่าคาตานะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง โอ้ ไม่ได้ตีง่ายแน่ครับ เดี๋ยวดูดิ รีบๆโลนหน่อยตาลุง ไอ้แบ็กสมิธ พลังดาบแล้วกัน มาลองดูดิ โอเค คาตานะ เช็ค เสร็จแล้ว คาตานะเอาได้รับการตีบวกละ ต่อมา ไอรอนเมดแล้วกัน โอเค คาตานะเสร็จ คาตานะได้รับการตีบวกแล้ว ลองดู ไอรอนเมดดิ เอ้ย เอา triple ดีกว่า ใช้บ่อย ลองดูดิ พลังดาบ คราฟได้ไหม เศษเหล็กโง่ๆกับหนัง 15 มีอะไรยากกว่านี้ไหม เดี๋ยววันนี้ตีดาบเนี่ย อันนี้วาเดนซอส ขอดูหน่อยว่าอุปกรณ์พอหรือเปล่า ดูดิ อ๋อโอเค ตีวะ เดี๋ยวคนเราตีดาบวาเดนซอสดีกว่า เดี๋ยวหาเศษเหล็กโง่ๆแป๊บ 10 อัน มาดูกันครับ นี่ไง ได้หนังอันหนึ่ง ดูดิ ใน quest ต้องใช้กี่อันวะ ต้องใช้หนัง 10 อัน โอเค เดี๋ยวฟาร์มยาวๆ เดี๋ยวเจอกันตอนหนังครบ 10 อันเลยแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ครบ 1 ชั่วโมงแล้วผมได้แค่เนี้ย ได้เศษหนัง ได้หนังอันเนี้ย ได้หนัง 6 อันกับเศษเหล็กโง่ๆ 11 ซึ่งต้องฟาร์มอีกยาวครับ หนังต้องฟาร์มอีก 4 เศษเหล็กโง่ๆต้องฟาร์มอีก 9 ซึ่งมันยากมากเลยทุกคนที่แบบจะเอามาได้ เพราะโอกาส drop มัน ก็ส้นตีนอะนะได้แค่เศษเหล็ก แต่สิ่งที่เราต้องการคือหนังเว้ย มันจะไม่ drop สิ่งที่เราต้องการมาแต่มันจะ drop สิ่งที่เราไม่ต้องการ ไม่รู้ตีไปพันตัวแล้วมั้งไม่ได้ ได้แค่เศษเหล็กไม่กี่อันเองตีไปพันตัว อย่าบอกนะว่าต้อง2 ชั่วโมงขึ้นไปถึงจะได้ ผมว่าชั่วโมงเดียวก็พอแล้วมั้ง ไม่แต่ถ้า3 ชั่วโมงนี่ผมว่า EP หน้า เนี่ยมันไม่ได้ทุกคน ได้แค่เนี้ย ไม่ได้อะไรเลยได้ตังค์อย่างเดียว ลองดูตัวนี้ ฟัน ไม่ drop ผมว่าอีกหลายชั่วโมงนั่นเลยกว่าจะครบอ่ะไอเศษเหล็กกับหนัง เช้าละ ไม่ drop ขนาดระดับ common นะเนี่ย ฟาร์ม ฟัน ผมว่าตอนนี้เราได้อัพคาตานะไปแล้วนึงเดี๋ยวเราลองอัพปืนสักอันดูก็ได้ อัพปืนเหนือไม่เอาไอ้นู้นละไม่เอาดาบละอัพยากใช่ไหมลอง slingshot ดิ ผมจะลองดูนะ slingshot คลิปนี้ไม่ใช่24 ชั่วโมงใน Blox Fruits ที่เขาไว้ฟาร์มนะครับ คือมาอัปเกรดของ อ๋อนี่ครับเลย โอเค อัปเกรดเสร็จละ โอเคอัปเกรดแค่นี้พอ เดี๋ยวเราไปฟาร์มเหมือนคนปกติดีกว่า ถ้าเราไม่ฟาร์มคนปกติมันจะอันนี้ไป มีแขกบ่ได้รับเชิญ ดูดิว่าแขกบ่ได้รับเชิญเขาทำอะไรบ้าง ชัดครับ ไอ้ชิ้นนี่มันตีชัดครับ ไอ้ส้นตีนนี่หาเรื่องแน่ มาครับจังหวะนี้เอสกับหนวดดำสู้กันแล้วครับ ใครจะชนะมาดูกัน ปล่อยพลังไฟ จังหวะนี้มีพระสังฆจายมาร่วมด้วยครับพระสังฆจายเหมือนจะต่อสู้กับผลมืดเหมือนจะช่วย และตูมผลมืดตายพระสังฆจาย ลายต่อมาพระสังฆจายครับต้องตาย ญาติโยมจะมาตบพระสังฆจาย เรียบร้อยฮะพระสังฆจายตามญาติโยมคนนู้นไปละ โอเคฟาร์มแบบปกติได้เหมือนเดิม โอเคครับเดี๋ยว พระสังฆจายทำร้ายญาติโยม พระสังฆจายเปรต เดี๋ยวเราจะมาตีไวเปอร์ โอเค ขอฟาร์มแบบคนปกตินะ โอเค แล้วเราก็ฟาร์มยาวๆครับ24 ชั่วโมงใน Blox Fruits ก็ ฟาร์มจนกว่าจะเลเวล700ซึ่งหลาย EP แน่ เดี๋ยวฟาร์มแบบ โอเค แล้วก็ฟาร์ม อัพแต่เลือด ตอนนี้ต้องอัพเลือดให้ครบ500ครับ 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits นี้เราจะมีแต่การฟาร์ม ฟาร์ม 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 จะมีแต่การทำฟาร์มอย่างเดียวนะครับ จะไม่มีการอย่างอื่น อัพอะไรนะ อัพของ ซึ่ง เรามาดูว่า ผมฟาร์มมันแบบ มาดูเบื้องหลังดีกว่า มาดูเบื้องหลังการฟาร์ม 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits นะครับ ซึ่ง ตัดไปเบื้องหลังในการส่วนผมภาคดีกว่า ซึ่งคลิปนี้ผมก็เหนื่อยมากพอแล้วต้องมีเวลาตัดต่ออีก เดี๋ยวใครอยากดู EP ต่อไปดันไลค์ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอหยุดเพียงแค่นี้ก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เหนื่อยมากคลิปนี้กว่าจะทำเสร็จ